มันสู้มันไหวเปล่า มอสไอที่หนึ่งอะ
ไม่ไหวบอกเลย
เอาไม่ไหวอะ เชี่ย
กูไม่ได้เก่ง Apex
You know what I look like. Come find me.
มันสามารถกด ติดตามมอสได้ปะเหลืออันนี้ติดตามโอเคโอเค
นี่มันตามอยู่มันตามอยู่ เออ
ฝากด้วยครับ เชี่ยไดโนเสาร์เหรอใช่ไหม
<laughs>
เชี่ยมอสลงตรงนั้นไหม
จะลงที่ที่แบบ easy easy ก่อนอันนั้นมันนอก map มันเป็นแค่ฉากเฉยๆ easy easy
Hold on to your knickers, darlings.
ไม่ต้อง easy พอ easy แหละ
เจอหนึ่งอัน อุ้ยอันนี้เท่ว่ะ อันนี้คืออะไรเก็บเอาละ
ตรงนี้มีคนยิงกัน
1 minute till ring close.
That way he calls to me.
ที่ mark อะเห็นนะ
รับทราบครับ
เฮ้ยมือใช้อะไร Wingman อ่ะ
ไม่รู้เนี่ยมีเท่านี้
เอานี้ไปใช้มา
ใช้ได้ปะ
Not far from the ring.
แทนอ่ะแทนแอร์เนี่ยเหรอ
เออแค่นั้นแหละ
Not to be pernickety, dears, but the ring's on the move, and we're not inside her yet.
Attention. There is a new kill leader.
อยู่ข้างหน้าเลย
New kill leader. Heads up.
ทราบกับตัน
อยู่บ้านเนี้ย
Numpty in our orbit.
อุ้ย
เจน
เจอ
โอ้โหกอด ทองไอ้
I'm down, brothers.
เฮีย
Dears, eyes to the skies.
หลบแล้วหลบ แล้วเพื่อนหลบแล้ว
A care package.
ไปดูหน่อยครับในวันนี้ มันสแกนเหรอมันสแกนเหรอไอ้ที่นี่มันเด็กสแกนนี่หว่า
Reload.
โอ้โห
เออ
เหี้ยไม่งยิงแรงไป
I used to go by the name Hope, which is something you've lost.
ไม่มีอะไรให้มึงหรอกเพื่อน
เนี่ยเราเหมือนไก่กันเลยเหรอเพื่อน <laughs> เดี๋ยวว่าแต่ฝึกเลยกูหัดเล่นเหมือนกันเพื่อน
Hostile right here.
เออ เอามา
อาจจะเริ่มต้นไปพร้อมๆกัน
เอ้ยมอสแต่ตอนนี้ผมพักครับผมแบบใกล้ละ
เพื่อน
แค่จะอ้วกอะแม่ง
Be right with you, dears.
ตัวนี้ละเมื่อกี้ยังไม่ได้เล่นเลย มันเก่งกันขนาดนี้เลยเหรอจริง
อืม
อันนี้คือโหมดอะไรอะมอสมันใช้แรงปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้หมวดปกติ
This is your champion.
ธรรมดานะ
This little viper's got her
ใช่
อุ้ย
mom's fangs.
ไอ้พวกนี้มันเก่งแท้
I am the jump master. Have faith in our descent.
ฝากชีวิตด้วยครับ
We're Jump Master Newty, just like old times.
อื ม
Hold on to your kilts, darlings.
พี่อะมอสพาไปดูไดโนเสาร์เหรอ
<laughs>
<laughs> ชอบนะชอบนะ
และ
อุ้ยแบบตรงนี้สวยว่ะ
แต่ว่า เกม ไอ Apex อะภาพสวย
สวยสวยเลยอ่ะ เออว่าจะถามอยู่ มันจะมีกล่องแต่ละสีอะมอสอันนี้คือมันมีผลอะไรปะ
ไม่มี
เอามาเอาเหรอ
ใช่มันก็มีของอยู่ข้างในเหมือนกันไม่มีผลอะไรเลย
อ๋อ ดีอะจะเป็นเท่แล้ว ออกมา
อืมถ้ามืดเห็น skin ปืนนะบอกเลย
จะพอแล้วพอแล้วมอสจะขอร้อง <laughs> เชี่ยวฮัลโหลแม่ง
แต่กูก็ไม่ได้จะซื้ออยู่แล้ว
มอสได้เติมปะไอเกมเนี่ย
ไม่ได้เติม
Blood. The battle begins.
ใช่ปะ
เติมทุกเกมไม่
The ring's our neighbour's pals.
ไหว
We've got a minute to find her.
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง บอกฉันทีว่าเราจะไม่เติมเกมนี้กันใช่ไหมอืม ถ้าเกิดมอสเติมมีแล้วผมจะรอดอืม
No no ไม่เติม no
โอเคโอเค
คือถ้าเพื่อนเล่นกันเยอะก็อาจจะเติมแต่
อันนี้
ไม่มีคนเล่นนะ
พูดเป็นนัยยะสำคัญนะ
<laughs> มันไม่มีคนเล่นนะดิประเด็นครับ
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้วเราเติมทุกๆเกมมันก็ไม่ไหวหรอกใช่ไหม
เจ้า
30 seconds remain. Safety is an arrow shot away.
Pro player ต้องเป็นทุกเกม
จริง นี่มอสยังเจ็บใจเรื่องที่มึงหลอกกูอยู่เลย
<laughs>
<laughs> ไม่น่าอยู่ในเหตุการณ์เลย
เนี่ยต้องโทษกันนี่
10 seconds, dears. The ring's close and we're cutting it. Well,
วงบีบเหรอ
close.
เอามอสเราต้องออกจากที่นี่เลยนะอ๋อโอเค
ยัง ไป
Warning. Ring closing.
The ring's closing and we ain't in it. I suggest we move.
เฮ้ยมีมังกรด้วยมืด
Spotted an enemy over there.
ดูมังกรดิ
ไหนไหนมาก่อนอะ เรายิงมันได้ปะ
ยิงได้
อุ้ย
เฮ้ย
มันจะทำอะไรเราปะ เฮ้ยของร่วงปะ ของร่วง
ใช่
Now that flyer's a dirt napper.
คืออะไรโอเพนขาโอ เค
Care package, dropping from low orbit.
มือ เอาหมด มือโลบไป มาอยู่ใส่อะ
Let's go เอะที่นี่คุ้น
อุ้ย
ๆเฮ้ยตัวมืดสแกนคนได้นี่หว่ามืด
เอาเลยปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงสแกนเสาเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมากด E ที่เสาเนี่ย
รับทราบ
I think there's enemy activity this way.
ต้องกดค้าง
ครับผม
Locate our enemy's positions. Look to your map.
คืออะไรอะมันโทรหาเพื่อนอะฮัลโหลฮัลโหล
ไม่กดตัว M ดิ
กดตัวเอ็ม
มีคนอยู่ตรงนี้
อ๋อโอเค
Let's head in that direction, darlings.
ไป let's go
ตุ้ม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 ตุ้ ตุ้ม อันนี้คืออะไรวะ อ่า ไปไอ้หนูฉันปลดปล่อยแก
ข้างล่างมีคน
A leaf to our enemy. Let us follow it.
Numpty there.
มันบิน
This could get interesting. Damaged a wee beastie.
มันจะบินมาเอาเรา ไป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 ใช่เดี๋ยวนี้
ใช่เหรอ
Numpty there.
แล้วเราจะ เอามันเหรอ
This could get interesting.
เอาสิ จะไปรอซุป
เหี้ยโดน พอมันโดนเข้าไปบ่อยแล้วแบบใจมันเริ่มแป้วไปหมด ใจไม่ค่อยสู้เลยนะ
อยู่ใน บ้าน
Watch out, dears. Bandit nearby.
ครับครับ เฮ้ยนั่นไงเห็นแล้ว มีด้านบนด้วยนะมอน มันติ๊กไง
คนสุดเลยเหรอ ตัว F
อุ้ย กดผิดอะชิบหายละ
There are Scott to be found in this direction. Taking a moment to recharge my shields.
มาแป๊บนึงนะขออู้แป๊บนึง
They're shooting at me! Pulling the trigger.
I'm taking fire. Marking our surroundings.
Broken enemy shield. Reloading. Grenade!
อยู่ไหนวะ
Grenade!
โอเค โอ้ยลื่น
Replicator being delivered.
มันยิงกันตรงไหนวะ อ๋อด้านบน
What you heard coming? Shields recharging.
ไม่อย่าลืมปั๊มก่อนนะ
โอเค
Recharging my shields.
อ๋อมันดับเบิลคลิกได้
Bad boys are shooting at me. Broken enemy shield. Rejuvenating. Shield recharging.
อุ๊ยด้านข้างมอส
โอเค
Being shot at. Reload.
Scanning the area. Reloading.
Reload. Got him.
I'm taking fire.
Recharging my shields.
Taking a moment to recharge my shields. Reloading.
Enemy shield.
โอ้แชมป์เฉย
เอ้า คืออะไรอ่ะ
เราชนะเฉย ไอ้เหี้ยมันยิงกันตายห่าหมดแล้วเหลือเรา
แล้วเราสู้ไฟเดียวเลย
<laughs>
You are the Apex Champions.
ไอ้เหี้ยอะไรครับเนี่ย
เหี้ย
ไอ้เชี่ยแล้วดูเท่เลยนะเท่เลยนะมันยืนเท่กันเลยนะ
เหี้ยอะไรครับเนี่ยช็อตฟิล
งงเลยเอาที่หนึ่งเฉยแล้วแบบคิวศูนย์อ่ะ เหี้ย อะไรครับเนี่ย
แล้วเราได้กันได้ยังไงวะ
เออ ได้โดยที่ไม่ทำอะไรใครเลยนะคนดีป่ะ โอ้โห
<laughs>
ซียูเพื่อนซียู
อยู่เพื่อ
ซียูครับ
เฮ้ยหรือว่ากูจะไปเล่นเกมนี้กับมึงดี
เกมอะไร
ไอเกมไอที่มันยิงในโทรศัพท์มันชื่อเกมอะไรนะ
T3 Arena
เออ น่าเล่นอยู่นะ
น่าเล่นจริงมันสนุกอยู่นะเว้ย
เราไปเล่นกันไหม
วันไหนวันเนี้ยเหรอ
อืม
ไม่วันไม่ไหวแล้วจะอ้วก
<laughs> โอเคเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน
แบบ ไม่ไหวจริงแบบพรุ่งไว้พรุ่งนี้ไว้พรุ่งนี้ว่ากัน
โอเค
วันนี้คือแบบมึนหัวละ Apex แม่งของจริงว่ะ
<laughs>
ยอมเลยยอมเลย โอเคโอเคเดี๋ยวไปนั่ง
ไอ้เจอกัน
ดูคลิปก่อน ครับผม